สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุ้ยอีกแล้วค่ะ วันนี้นุ้มาชวนทำข้าวเหนียวทุเรียนกันอีกแล้วนะคะ ชวนอ้วนกันอีกแล้วนะคะ แบบง่ายๆ โดยใช้หม้อหุงข้าวค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันนะคะ ขั้นตอนแรกไม่ยากนะคะ ให้เราล้างข้าวเหนียวเกี้ยวงูก่อนนะคะ ซึ่งเราจะใช้ข้าวเหนียวเกี้ยวงู1ถ้วยตวงนะคะล้างค่ะ สักประมาณนะคะ 2-3 น้ำนะคะ ให้น้ำมันใสนะคะ คืออันนี้เราทำนิดเดียวเองนะ ถ้าเกิดทำเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าบางทีคนเรามันอยากกินนิดเดียวเนาะ แล้วช่วงนี้สถานการณ์โควิดอย่างนี้นะคะ ที่การทำเราก็ทำแบบง่ายๆกันนะคะ จนน้ำใสอะค่ะ บางคนนะคะ น้ำตรงนี้เอาไปลดนะคะ ในส่วนของ พริกนะคะ ก็จะดูแบบดีมากอะ จนใสในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้สนิทเลยนะ เทน้ำออกให้หมดแล้วนะคะ จนน้ำเหลือน้อยที่สุด ทีนี้นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้คุกคิกคุกคิกประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาตวงน้ำกันค่ะ เราจะใช้น้ำนะคะ อีก3/4ถ้วยตวงค่ะ ใส่ลงไปค่ะ นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปหุงกันค่ะกดหุงปกติเลยค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่น้ำตาลนะคะสำหรับมูลกัน และกะทิกันค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ ก็ใส่ในส่วนของกะทิลงไปค่ะ เป็นหัวกะทิอร่อยดีนะคะ ทีนี้นะคะใช้เกลือค่ะ ทีนี้ใช้ใบเตยนะคะ อันนี้ข้างบ้านประมาณ2ใบเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะไปตั้งไฟนะคะ พอมันขึ้นฟองนิดๆก็พอแล้วค่ะ ทีนี้เราตั้งไฟนะคะ คนนะคะ หัวกะทิ พอมันเดือดสักนิดๆก็พอแล้ว แล้วก็น้ำตาลละลายหมดพอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่นะคะ ในส่วนของนะคะข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้นะ ในหม้อหุงข้าวนะคะ ร้อนมันขึ้นฟองอีกนิดเดียว ตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับรสได้นะ เอาละค่ะ ปิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปมูนกันต่อ ทีนี้เราจะซุยกันนะคะ นี่คือข้าวเหนียวที่เราหุงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ซุยๆกันก่อนนิดนึงนะคะ ค่ะทีนี้เราจะเทน้ำกะทิลงไปนะคะ แล้วก็ซุยหน่อยนึงนะคะแล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้นะคะประมาณนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ30นาทีค่ะ ปิดฝาเลยนะคะทิ้งไว้นะคะ30นาทีนะคะแล้วทีนี้นะคะก็มาทำใหม่กันปิดฝานะคะแล้วก็ตั้งวอร์มไว้อย่างเงี้ยนะคะ30นาทีค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะสุกแล้วเนาะ2ชั่วโมง20นาทีผ่านไปนะคะเห็นไหมเรียงตัวสวยเหมือนที่เขาขายเลยนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปกินกับมะม่วงก็ได้นะคะหรือว่าจะไปทำข้าวเหนียวทุเรียนขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใส่น้ำกะทิเลยนะคะ หัวกะทิเข้มข้นเลยนะคะ ค่ะแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใบเตยนิดนึงเดี๋ยวเราไปตั้งไฟนะคะแล้วถึงจะมาขยี้นะคะในส่วนของทุเรียนกันนะคะ เราไปตั้งไฟกันค่ะมาเตรียมทุเรียนกันนะคะให้เราขูดออกมาเป็นเส้นๆอย่างนี้นะ นี่นะคะเตรียมไว้ยิ่งทุเรียนนะคะเขาเรียกอะไรนะยิ่งงอมๆแล้วมันจะดีมากเลยนะคะ เราก็ใช้ส้อมขูดนะคะ จากเมล็ดให้หมด นะคะให้เป็นลักษณะนี้นะคะ รอใส่นะคะในส่วนที่เราต้มไว้นะ คะเราจะขูดอีกนะคะ เนื้อทุเรียนโดยประมาณ200 กรัมนะคะ จนน้ำตาลทรายละลายหมดนะคะแล้วก็ จนน้ำตาลปี๊บละลายหมดนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะเราจะใส่ทุเรียนที่เราฉีกไว้ ใส่ลงไปเลยนะคะ แค่นี้นะคะเราก็ได้ข้าวเหนียวทุเรียนแล้วนะคะ นี่เห็นไหมทุเรียนตุ่มๆเลยนะคะ ตั้งให้เดือดสักครู่ค่ะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ข้าวเหนียวทุเรียนแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันนะคะ
ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับข้าวเหนียวทุเรียนแบบง่ายๆกันเลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องมีอะไรมากแค่มีหม้อหุงข้าวเราก็ทำได้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงาน Easy Home ก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ